สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ หลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยได้ พูดถึงเรื่องของการ ที่จะยอมให้ชาติสมาชิกนาโต้ ยิงเครื่องบินรบของรัสเซียได้ หากว่ารุกล้ำ น่านฟ้าของชาตินาโต้ ปรากฏว่าล่าสุดนั้น โปแลนด์ขานรับในเรื่องนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็มีความคาดหวังนะครับว่า โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะช่วยโน้มน้าว ให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้น เข้าใจเกี่ยวกับสงครามในยูเครน แล้วก็เปลี่ยนจุดยืนมาสนับสนุนยูเครนมากกว่าการให้การสนับสนุนทางด้านรัสเซีย รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องTHaUpdateกันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชม รับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นคุณผู้ชมครับ โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้น ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกับทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน หลังจากการประชุมนอกรอบ ที่สหประชาชาตินะครับที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา นักข่าวได้ถามโดนัลด์ทรัมป์ว่า ช่วงหลังมานี้ ดูเหมือนว่า จะมีโดรนแล้วก็เครื่องบินรบของรัสเซียนั้นรุกล้ำเข้าสู่น่านฟ้าของนาโต้อย่างต่อเนื่อง โดนัลด์ทรัมป์นั้นจะยอมให้ชาติสมาชิกนาโต้ สามารถที่จะยิงเครื่องบินรบของรัสเซียได้หรือไม่ โดนัลด์ทรัมป์บอกว่ามันควรจะเป็นเช่นนั้น ก็คือหมายความว่าชาตินาโต้ควรที่จะยิงเครื่องบินรบของรัสเซียได้หากล่วงล้ำเข้าสู่น่านฟ้าของชาติสมาชิกนาโต้ ล่าสุดนั้นครับประธานาธิบดีคารอน นาฟรอสกี้ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของโปแลนด์ ได้ออกมาประกาศกร้าวนะครับว่าประเทศของเขาพร้อมปกป้องดินแดนหลังเกิดเหตุการณ์ที่ทางโปแลนด์กล่าวหาว่ารัสเซียนั้นกำลังล่วงละเมิดน่านฟ้า ความเห็นของเขามีขึ้นหลังจากเกิดเหตุโดรนและเครื่องบินทหารรัสเซียได้มีการล่วงล้ำน่านฟ้า ของโปแลนด์ของเอสโตเนียเนี่ยครับ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนอง จากความไม่พอใจของบรรดาชาติพันธมิตรนาโต้ ซึ่งโปแลนด์เองนั้นก็เป็นรัฐสมาชิก ทางด้านประธานาธิบดีคารอน นาฟรอสกี้บอกว่าโปแลนด์นั้นจะตอบสนองอย่างสาสมเสมอและยืนหยัดในการปกป้องแผ่นดินของตนเอง ประชาชนชาวโปแลนด์เช่นเดียวกับบรรดาประเทศต่างๆในยุโรป จะไม่เกรงกลัวโดรนของรัสเซียอีกต่อไป เราจะไม่อ่อนข้อต่อพฤติกรรมยั่วยุอย่างไม่หยุดหย่อนของรัสเซียที่มีต่อเราและบรรดาชาติยุโรปอื่นๆการกระทำที่ทดสอบปฏิกิริยาของเราและข่มขู่สังคมของเรา ความเห็นของประธานาธิบดีโปแลนด์มีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ได้สนับสนุนให้ประเทศต่างๆในนาโตสามารถที่จะยิงเครื่องบินรบของรัสเซียที่ละเมิดน่านฟ้าได้ ฝูงบินรบของนาโตถูกส่งขึ้นท้องฟ้าเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน หลังจากเครื่องบินมิก สามสิบเอ็ด ของรัสเซียสามลำล่วงละเมิดน่านฟ้าของเอสโตเนียเป็นราวๆ สิบสอง นาที กระตุ้นให้เอสโตเนียเรียกร้องให้เกิดการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและมีการพูดคุยกับบรรดาพันธมิตรนาโต โปแลนด์เป็นอีกชาติสมาชิกนาโตเปิดเผยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนว่ามีโดรนของรัสเซียนั้นล่วงละเมิดน่านฟ้าของพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างปฏิบัติการโจมตียูเครนในเหตุการณ์ที่โปแลนด์เรียกว่าเป็นการกระทำแห่งการรุกราน เยอรมนีนั้นแสดงปฏิกิริยาอย่างระมัดระวังต่อความเห็นของทรัมป์เกี่ยวกับการสอยเครื่องบินรบของรัสเซียเน้นย้ำว่าจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงหลุมพรางแห่งการโหมกระพือสถานการณ์ให้ลุกลามบานปลาย ส่วนเออร์ซูลาฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเผยว่าเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับกรณีรัสเซียล่วงละเมิดน่านฟ้ากับทรัมป์ณเวทีของสหประชาชาติและเห็นพ้องถึงความจำเป็นต้องตัดลดรายได้ทางพลังงานของรัสเซีย ในขณะเดียวกันนั้นประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ออกมาระบุนะครับว่าตนนั้นมีความเชื่อมั่นว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั้นจะสามารถเปลี่ยนจุดยืนของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนเกี่ยวกับสงครามยูเครนได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ยอมรับว่าจีนไม่มีผลประโยชน์ใดๆจูงใจที่จะเลิกถือข้างฝั่งรัสเซีย ทางด้านเอมานูเอล ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าผมคิดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถเปลี่ยนทัศนคติของสีจิ้นผิงต่อสงครามครั้งนี้ได้เนื่องจากจีน เรารู้สึกว่าจีนนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการให้สงครามครั้งนี้จบนั่นคือเซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Special Report ของ Fox News หลังจากที่ได้ประชุมหารือนอกรอบกับทรัมป์ สหรัฐเน้นย้ำว่าจีนและอินเดียถือเป็นผู้สนับสนุนรายสำคัญต่อสงครามที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเนื่องจากว่ายังคงรับซื้อน้ำมันจากรัสเซียอยู่ ขณะที่แหล่งข่าวให้ข้อมูลกับสำนักข่าวรอยเตอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าทรัมป์เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่สหภาพยุโรปใช้อัตราภาษีศุลกากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้านำเข้าจีนเพื่อกดดันให้เลิกซื้อน้ำมันจากรัสเซียและได้ใช้มาตรการเดียวกันนี้กับสินค้าของอินเดียด้วย ทั้งนี้หากสหภาพยุโรปรับฟังข้อเรียกร้องของของทรัมป์ก็จะกลายเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญหลังจากที่ผ่าน มานั้นสหภาพยุโรปมุ่งเน้นลงโทษรัสเซียด้วยการคว่ำบาตรมากกว่าการรีดภาษี แม้รู้สึกว่าไม่พอใจที่อินเดียและจีนยังคงสนับสนุนสงครามของรัสเซียผ่านการซื้อพลังงานแต่เซเลนสกี้บอกว่าตนยังเชื่อว่าอินเดียเข้าข้างยูเครนเป็นส่วนใหญ่ เขายังเรียกร้องให้ทรัมป์และพันธมิตรยุโรปเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและเข้มแข็งมากขึ้นกับอินเดีย โดยเซเลนสกี้บอกว่าผมคิดว่าเราทำทุกวิธีทางเพื่อให้ชาวอินเดียนั้นถอยห่างออกไปจากทางด้านรัสเซียและไม่ถอยห่างออกจากเราและพวกเขาจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อภาคพลังงานของรัสเซียเอง ในส่วนของจีนนั้นเป็นเรื่องยากมากเพราะในวันนี้การเลิกสนับสนุนรัสเซียไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขา ในขณะที่โฆษกสถานทูตจีนออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าจีนนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยย้ำว่าจีนนั้นไม่เคยฉวยโอกาสแสวงหาผลประโยชน์จากสงครามในครั้งนี้ โดยทางด้านหลิวเพิ่งอี้โฆษกสถานทูตจีนประจำสหรัฐระบุในถ้อยแถลงว่าตั้งแต่วันแรกที่เกิดวิกฤตนี้ขึ้นจีนยังคงรักษาจุดยืนที่แน่วแน่และเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายและพยายามที่จะสนับสนุนสันติภาพและการเจรจามาโดยตลอด เราขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยึดมั่นในหลักสามประการได้แก่ไม่ขยายพื้นที่การสู้รบไม่ยกระดับการสู้รบและไม่กระพือความขัดแย้งเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายลงและสร้างเงื่อนไขเพื่อนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงทางการเมือง ด้านสถานทูตอินเดีย ประจำกรุงวอชิงตันดีซีนั้นไม่ได้ออกมาตอบคำถามสื่อมวลชนในประเด็นดังกล่าวทรัมป์นั้นรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆที่ไม่สามารถโน้มน้าวให้รัสเซียและยูเครนบรรลุข้อตกลงหยุดยิงสงครามซึ่งยืดเยื้อมานานกว่าสามปีแล้ว ความไม่พอใจในครั้งนี้ ก็ถูกแสดงออกอย่างชัดเจนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเมื่อทรัมป์พูดว่าตนเชื่อว่าหากยูเครนได้รับการสนับสนุนจากยุโรปก็สามารถทวงคืนดินแดนทั้งหมดกลับคืนจากรัสเซียได้ รัสเซียนั้นกำลังทำสงครามไร้จุดหมายมานานสามปีครึ่งแล้วซึ่งเป็นสงครามที่มหาอำนาจทางทหารตัวจริงควรจะปิดจ็อบได้ในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ที่ไม่ใช่รัสเซียที่โดดเด่นนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์นั้นโพสต์ผ่าน Truth Social นะครับพร้อมเสริมด้วยว่าทั้งปูตินและรัสเซียกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ร้ายแรง ในขณะเดียวกันครับเรื่องนี้ปรากฏว่าล่าสุดนั้น โฆษกทำเนียบรัฐบาล เครมลินนะครับหรือว่าดมิทรี เปสคอฟนั้นได้ตอบโต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลังเปรียบรัสเซียเป็นเสือกระดาษขณะที่อินฟลูเอนเซอร์ ชาตินิยมรัสเซียมองข้ามช็อตบอกว่าทรัมป์นั้นเตรียมเทยูเครนให้กับยุโรปหลังไกล่เกลี่ยสันติภาพไม่สำเร็จ ความเห็นของดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียมีขึ้นหนึ่งวันหลังจากที่ทรัมป์กลับลำกระทันหันด้วยการระบุว่ายูเครนอยู่ในสถานะที่ต่อสู้และทวงคืนดินแดนทั้งหมดที่รัสเซียยึดได้นับตั้งแต่สงครามเกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ด้วยแรงสนับสนุนจากยุโรปดมิทรี เปสคอฟให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียว่าทรัมป์เพิ่งรับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมมองของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ระหว่างพบกันที่สหประชาชาติและข้อมูลที่ได้นำมาสู่การประเมินตามที่ทรัมป์โพสต์ Truth Social ซึ่งเราคงไม่อาจเห็นพ้องกันได้ทุกเรื่องแต่ยืนยันว่าการโจมตียูเครนที่รัสเซียเรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารนั้นจะดำเนินต่อไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของรัสเซียและบรรลุเป้าหมายที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินวางเอาไว้ รัสเซียทำในสิ่งที่ปัจจุบันและอนาคตอีกหลายชั่วอายุคนดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นดมิทรี เปสคอฟยังโต้ความเห็นของทรัมป์ระบุว่ารัสเซียนั้นเป็นเสือกระดาษไร้ความสามารถในการประสบชัยชนะอย่างรวดเร็วและกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจในประเทศ เปสคอฟกล่าวว่ารัสเซียไม่ใช่เสืออย่างแน่นอน แต่รัสเซียนั้นมักถูกเปรียบเหมือนเป็นหมีแต่หมีกระดาษนั้นไม่มีมีแต่หมีตัวจริงเท่านั้นและว่าแท้จริงแล้วเศรษฐกิจมหภาคของรัสเซียยังมีเสถียรภาพแต่ยอมรับว่าอาจมีปัญหาในบางภาคส่วนอันเป็นผลมาจากมาตรการการคว่ำบาตรส่วนการรุกคืบอย่างช้าๆของกองทัพรัสเซียในยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่วางไว้อย่างรอบคอบไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ ส่วนการที่ทรัมป์เรียกร้องจีน อินเดียและสมาชิกสหภาพยุโรปบางประเทศ ยุติการซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพื่อเพิ่มแรงกดดัน โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียบอกว่าผู้นำสหรัฐซึ่งเป็นอดีตนักธุรกิจกำลังพยายามเพิ่มยอดขายพลังงาน เรื่องง่ายที่สุดที่ทำได้โดยไม่ต้องอาศัยการทูตซับซ้อนคือการบังคับให้โลกซื้อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของสหรัฐอเมริกาที่แพงกว่า ในรัสเซียนั้นบางคนโกรธแค้นถ้อยคำสบประมาทของทรัมป์แต่ในวงการเมืองและชาตินิยม มองว่า ล่าสุดนั้นเป็นสัญญาณว่าทรัมป์นั้นกำลังวางมือหลังจากพยายามไกล่เกลี่ยข้อตกลงสันติภาพไม่สำเร็จ โดยทางด้านคอนสแตนติน มาโลเฟเยฟ อินฟลูเอนเซอร์สายการเมืองและมหาเศรษฐีชาตินิยม บอกว่าจู่ๆทรัมป์ก็บอกรักยูเครนไปทั่วโลก และหวังว่าจะทวงคืนดินแดนที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ในความ แต่ใจความหลักก็คือสหรัฐไม่ได้สัญญาเลยว่าจะให้การช่วยเหลือยูเครนเพิ่ม พูดง่ายๆก็คือทรัมป์กำลังส่งยูเครนไปรบกับรัสเซียเคียงข้างยุโรป ขณะที่ซื้ออาวุธจากสหรัฐต่อไป นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ สถานการณ์ความขัดแย้ง ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมเรื่องของดาราศาสตร์ ท่านเข้ามาแล้วท่านสามารถสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าท่านนั้นจะสมัครสมาชิกรายเดือนก็ได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง หรือว่าจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ